อ๋อ เออ ผมสงสารพี่ตั้มมากเลย จะทำยังไงอ่ะ พี่ตั้มบอกแล้วใช่ไหมครับ FC พี่ตั้มบอกแล้วใช่ไหม ว่าพี่ตั้มเจออะไร เรื่องพี่ตั้มโดนขโมยเงินโฆษณาจาก YouTube ไปเนี่ยเป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆพี่ตั้มแกทำ YouTube แรกๆแกไม่มีความรู้ แกก็ขอความช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้นรหัสที่จะเข้าไปถึงหลังบ้าน ในการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ย ผมไม่เคยรู้ รหัสพี่ตั้มนะ เพราะผมรู้ ว่ามันสมควรหรือไม่สมควรผมรู้จักกับพี่ตั้มตั้งแต่พี่ตั้มมีผู้ติดตามเพียง9คน นะฮะ เราช่วยกัน หมอปลาช่วยตุ๊กติ๊กช่วย พี่ฟ้าช่วย จนให้พี่ตั้มก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้น แต่พี่ตั้ม ไม่ค่อย ถนัด เรื่องของเงินทองทองอ่ะ เรื่องของ เสียภาษียังไง นะครับ เรายื่นเสียภาษียังไง เราวางโฆษณายังไงเราใส่โฆษณายังไงอะไรเงี้ย พี่ตั้มแกไม่ค่อย ถนัดในช่วงแรกตั้มส่งข้อมูลมาให้ดูผมตกใจเลยแบบโอ้โหทำได้ยังไง เก่งมากเลยนะคนที่ทำเนี่ย เก่งในเรื่องที่ทางที่ เก่งในทางที่ไม่ดีอ่ะเก่งมากๆ เก่งในเรื่องทางไม่ดีเนี่ยเก่งมากๆถ้าอยากจะได้จริงๆเนี่ย ในเมื่อคุณช่วยพี่ตั้มอยู่ ผมมองว่า ขอกันดีๆกว่าไหม พี่ตั้มไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว ขอดีๆพี่ตั้มให้อยู่แล้วแล้วคุณไม่ได้เอาไปแบบ 4,000-5,000 10,000 20,000เนี่ย คุณเล่นเอาไปเป็นแสนน่ะ มันยุติธรรมแล้วเหรอ คิดให้ดีนะ พี่ตั้มเขาต้อง ไม่สงสารเขาเหรอ เขาตื่นเช้าเขานอนดึก ตื่นเช้านอนดึกเพื่อที่จะไลฟ์ YouTube น้ำมันไปไหนมาไหนพี่ตั้มก็ออกเองนะรถพี่ตั้มไม่เหมือนรถผมบางทีเขาก็ช่วยเพราะรถผมเป็นรถพยาบาล แต่ก็ไม่ได้ช่วยทุกเคส แต่พี่ตั้มเนี่ยออกเองทุกครั้งทุกเคสนะ ผมรู้สึกสงสารพี่ตั้มอะนะ แต่ก็ให้พี่ตั้มตัดสินใจแล้วกันว่าจะยังไงดีจะแจ้งความไหม ยักยอกทรัพย์ หรือยังไง เขาเปลี่ยนฮะเขาเปลี่ยนเลขที่บัญชีครับค่า YouTube ในแต่ละเดือนเนี่ย เมื่อก่อนก็เป็นบัญชีพี่ตั้มนั่นแหละ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ย พี่ตั้มสงสัย ว่าทำไมเงินมันลดจังเงินมันหายไปไหน อย่างสมมติว่าวันนี้ ได้500พรุ่งนี้มาเปิดดูมันเหลือ300อย่างเงี้ย พี่ตั้มก็สงสัยเขาก็เลยปรึกษาผมว่า มันเป็นเพราะอะไรเงินถึงลด เงินลด เงินหายไปทุกวันทุกวันทุกวันมันเป็นเพราะอะไรเขาหักค่าภาษีเหรอ ก็อธิบายให้พี่ตั้มใครไม่ยื่นภาษีภายในเดือนมิถุนาที่ผ่านมา
ถ้าตั้มฟังว่า
จะถูกเรียกเก็บภาษี 30% ครับอย่างผมเนี่ยผมยื่นภาษีผมก็จะถูกหักแค่ 5% แต่ของพี่ตั้มเนี่ย ถูกหัก 30% หลังๆมาก็มายื่นภาษี ใหม่อเมริกาสมมติว่าคุณกำลังดูอยู่เนี่ยคุณเป็นพลเมืองหรือว่า ยืนใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาจะคิดในส่วนนั้นนะครับส่วนประเทศอื่นๆ ประเทศเหล่านั้นไม่เกี่ยวเขาไม่ได้หักภาษีเขาหักเฉพาะอเมริกา พี่ตั้มก็ไปเครียดเรื่องพวกนั้นนะก็ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ ผมมีความเขาเรียกว่าการเกิดปัญหา username กับ password เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่พี่ตั้มก็เชื่อใจ แต่เขาก็ทำได้เนาะ ก็สงสารพี่ตั้มเลยอ่ะ พี่ตั้ม ตั้งใจว่า ได้เงินก้อนนี้มาพี่ตั้มจะเอาไปลงทุนทำนี่ทำนั่น ตั้มแกก็ตั้งความหวังไว้อ่ะแต่เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ผมเป็นพี่ตั้มผมก็เสียใจ ก็ท้อแต่พี่ตั้มอย่าท้อนะ พี่ตั้มอย่าท้อนะพี่ตั้มไม่ต้องท้อ รู้ดิใครเป็นคนทำทำไมจะไม่รู้ล่ะ ถ้าพูดไปว่าใครเป็นคนทำเนี่ยจะรับกันได้ไหมอ่ะเท่านั้นแหละ เอาให้พี่ตั้มแกพูดเองดีกว่า เพราะพี่ตั้มเป็นเจ้าของช่อง แต่ที่ผมพูดเนี่ย พอพี่ตั้มมาปรึกษาว่าโดนแบบนี้ตุ๊กติ๊กพี่โดนแบบนี้ว่ะพี่จะทำยังไงดี พอรู้ คืนนั้นนะเราแก้ไขคืนนั้นเลยพี่ตั้มแก้ไขคืนนั้นเลยไปขอความช่วยเหลือคนที่ไว้ใจได้ ไปแก้ไขกันแบบอุตลุดเลย ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันว่าเป็นใคร เดี๋ยว ให้พี่ตั้มแกพูดเองถ้าเขาไม่ยอมคืนเงินนะ ถ้าผมเป็นพี่ตั้มนะ แล้วผมไม่ได้เงินคืนนะผมจะแจ้งความ แล้วผมจะบอกความจริงเรื่องนี้กับ FC แต่อย่ามาบีบ หรือมาคอมเมนต์ว่าพูดเลยพูดสิพูดมาสิพูดมาสิ ให้พี่ตั้มเป็นคนบอกเองครับ เล่นเอาไปซับ ไม่เหลือเลยอ่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าปล้นกันชัดๆเลย ตามนั้นแหละคุณผู้ชม รอให้พี่ตั้มพูดเองดีกว่าเราให้กำลังใจ แต่เราก็พูดในฐานะที่ พี่เราโดนแบบนี้นะ ที่ผมพูด ตอนแรกผมไม่พูดนะแล้ว มีคนมาถามว่าพี่ตั้มพูดยังบอกพี่ตั้มพูดไปแล้วประเด็นนี้ แต่ผมคงบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร รู้ชื่อรู้บ้านเลขที่ อยากจะบอกคนที่ทำนะไม่สงสารพี่ตั้มบ้างเหรอพี่ตั้มแกก็มีลูก พี่ตั้มแกก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับ พี่ตั้มแกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอ่ะ ผู้ชายที่เลี้ยงลูกเองนี่แม่ง สุดยอดนะ พูดมาแล้วก็สงสาร ดีนะ
แก้ไข ทัน
ในคืนนั้นนะถ้าแก้ไขไม่ทันเนี่ย ไม่เหลือสักบาท เอาจริง ดีนะยังเหลือไว้ให้ พอซื้อข้าวกินนะ พอเป็นค่าน้ำมัน แต่ถ้าเราไม่รู้ตัวเนี่ย คือวันที่22เนี่ย YouTube จะโอนเงินให้ แต่ถ้าเราไม่ไปเปิดดูเลยเราชะล่าใจเอ้ย ถ้าไม่รู้ตัวก่อนนะ ไม่เหลือสักบาทเลย ถ้าเป็นตัวเราเองเราก็คงจะแย่เนาะ คุณมีทั้งเงินเดือนคุณมีทั้งที่อยู่ พี่ตั้มไม่มีเงินเดือนนะพี่ตั้มมีรายได้จาก YouTube เป็นหลักเท่านั้นตอนนี้ พี่ตั้มแกทำ YouTube แกก็หวังรายได้ตรงนี้แหละไปจุนเจือครอบครัว ไปซ่อมบ้าน พูดมาแล้วจะร้องไห้แทนพี่ตั้มเหรอสงสารนะ ไปดูบ้านเขาดิ หลังคาบ้านพี่ตั้มจะพังอยู่แล้วอ่ะหลังคาก็รั่ว หลังคาก็ทรุด ทั้งทรุดทั้งรั่ว เขาก็หวังเอาเงินก้อนนี้ไปซ่อมบ้านเขา ที่เขาตื่นแต่เช้า นอนดึก ตื่นเช้านอนดึกไลฟ์ทั้งวี่ทั้งวันน่ะ เขาอยากมีเงินไปซ่อมบ้าน เดี๋ยวเรื่องนี้ให้พี่ตั้มจัดการผมก็ให้กำลังใจนะ ออกมาพูดแทนพี่ตั้ม ด้วย ว่าพี่ตั้มเจอเรื่องแบบนี้ แต่ว่าเขาจะแจ้งความเขาจะใครเป็นคนทำเขาแบบนี้ ขอให้พี่ตั้มพูดเองดีกว่าโอเคนะคุณผู้ชมอย่าไปเอ่ยชื่อใครเขามั่วซั่วครับ อย่าไปเอ่ยอย่าไปเดาชื่อใครเขามั่วซั่ว เป็นห่วง FC นะไม่ได้ว่าอะไรหรอก เดี๋ยวเดาผิดเดาถูก เดี๋ยว FC จะ งานเข้าไม่อะไรหรอก เอาเป็นว่ารอเถอะอยู่ที่พี่ตั้มเขาจะเอายังไงต่อ พี่ตั้มแกก็เป็นคนมีเมตตาแหละ คือเขาคุยกันแล้วว่าถ้าแก้ไขช่องให้พี่ตั้มได้ยื่นภาษีให้พี่ตั้มได้ เขาจะให้ค่าตอบแทนอยู่แล้ว ให้ทอง50 ตังค์เลยนะ หรือทองบาทหนึ่งเลยนะที่จะให้เนี่ยเป็นของขวัญที่ดูแลกันมาตั้งนาน พี่ตั้มจะให้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ช่วยพี่ตั้มมาเนี่ย เขาจะให้อยู่แล้วเขาจะให้ของขวัญน้องอยู่แล้วแต่น้องไปทำแบบนี้ พี่ไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วย ไม่ คนถือกุญแจไม่เกี่ยวครับ คนถือกุญแจไม่สามารถที่จะเข้าไปทำธุรกรรมการเงิน หรือเปลี่ยนเลขที่บัญชีได้ครับระบบ YouTube เขาไม่ได้ให้สิทธิ์ขนาดนั้น คนที่ถือกุญแจได้แค่บล็อกคนนั้น ลบข้อความอะไรเงี้ยได้ อย่าไปเดามั่วนะครับ เขาฟ้องเอานะครับไปเดามั่วเขาฟ้องเอาเด้ ตั้มไลฟ์หรือยังไปดูพี่ตั้มไปเป็นกำลังใจให้พี่ตั้มหน่อยโอ้ผมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็ มันไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะ แต่หลักฐานมันชัดเจนอะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะสิ่งที่พี่ตั้มเจอ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ตั้มแล้วก็ พี่ตั้มจะเอายังไงก็พร้อมที่จะอยู่ เคียงข้าง พร้อมที่จะเป็นกำลังใจพร้อมที่จะเดินไปกับพี่ตั้มนะสิ่งที่พี่ตั้มเจอเนี่ย ผมรับไม่ได้เลย จริงๆ <sighs>